สวัสดีครับกับผมนาย Bongkarn Jongmee รหัสนักศึกษา ห้าเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ด วันนี้จะมานำเสนอ แบบวงจร นับเลขตั้งแต่ ศูนย์ ศูนย์ ถึง เก้าสิบเก้า นะครับ โดยวงจรเนี่ยเราจะทำการต่อ Arduino นะครับเข้ากับตัว Inverter เจ็ดสี่ เอช ซี ศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็ จะต่อเข้ากับ เจ็ด segment จำนวน สอง ตัวนะครับ ตามวงจรดังรูปเลยนะครับผม แล้วก็ตัวอย่างโค้ดนะครับ บรรทัดแรกนะครับจะเป็นการกำหนดค่าตัวแปรต่างๆนะครับ แล้วก็บรรทัดต่อมาเนี่ยจะเป็นการกำหนดตารางของ เจ็ด segment นะครับ โดยที่ตาราง เจ็ด segment เนี่ยจะเป็นแบบ ของ common cathode นะครับ แต่ว่า เจ็ด segment ในวงจรจำลองเนี่ยจะเป็นแบบ anode นะครับ เราจะต้องทำการ กลับค่านะครับ แล้วก็ในบรรทัดต่อมานะครับจะเป็นการ เซตค่านะครับ บอกว่า ให้พอร์ต D นะครับทุกตัวเลยนะครับเป็น output นะครับ แล้วก็พอร์ต B ก็คือพอร์ต บี ศูนย์ แล้วก็ บี หนึ่ง นะครับ เป็น output ต่อไปนะครับ ให้ทำการวนค่า number นะครับ โดยค่า number เนี่ยมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เก้าสิบเก้า นะครับ ให้วนค่า number นะครับ หลังจากวนค่าแล้วนะครับ ก็ให้ไป ใช้งานฟังก์ชัน display นะครับ โดยที่ฟังก์ชัน display เนี่ยเราจะทำการ แยกค่าของ number เป็น สอง หลักนะครับ หลัก สิบ แล้วก็หลักหน่วยนะครับ โดยที่หลักหน่วยเนี่ยเราจะเอาค่า number เนี่ยมา mod สิบ นะครับ แต่ถ้าถ้าเป็นหลัก สิบ เนี่ยเราจะเอาค่า number มาหารด้วย สิบ นะครับ แล้วก็วิธีการที่จะแสดงผลผ่าน เจ็ด segment นะครับ ก็คือเราจะต้องทำการกำหนด พอร์ตก่อนนะครับ ว่าเราจะไปแสดง พอร์ต B นะครับที่ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ สอง นะครับ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ สอง ก็คือการแสดงของหลักหน่วยนะครับ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง ก็คือการแสดงของหลัก สิบ นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ ศูนย์ เนี่ยจะเป็นการแสดงพร้อมกันทีเดียว สอง ตัวเลยนะครับ แล้วก็คำสั่งก็คือ พอร์ต D นะครับ แล้วก็ เครื่องหมายอันนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการกลับค่าของตาราง เจ็ด segment จาก cathode ให้เป็น anode นะครับ แล้วก็ตั้ง delay นะครับ อันนี้คือผลการทำงานนะครับผม พอทำการรันแล้วนะครับ ตัวเลขก็จะ นับนะครับ เพิ่มทีละหนึ่งวินาทีนะครับผม เพิ่มทีละค่านะครับ นับไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ เก้าสิบเก้า นะครับ พอครบ เก้าสิบเก้า แล้วก็จะทำการ รีเซ็ตกลับไปเป็น ศูนย์ ศูนย์ ใหม่ แล้วก็เริ่มนับใหม่นะครับ วนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับค่าก็จะกลับมาเริ่มที่ ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็วนกลับไปถึง เก้าสิบเก้า ใหม่อีกรอบนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ